สวัสดีศิษยานุศิษย์บ้านสุวรรณบัญชาและกัลยาณมิตรที่เคารพรักทุกท่านอาจารย์ชื่ออาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาอาจารย์เป็นนักพยากรณ์นักตรวจสอบดวงชะตาโดยใช้บารมีพระท้าวเวสสุวรรณในการสื่อสารผ่านทางจิตของอาจารย์และยังใช้ไพ่ทำนายพยากรณ์เพื่อใช้ในการบอกต่อหรือบอกกล่าวเรื่องราวเป็นการเพิ่มความหมายหรือเน้นนัยยะความหมายที่สำคัญเพื่อให้การดูดวงหรือพยากรณ์นั้นมั่นใจหรือมีนัยยะความหมายที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นนั่นเองวันนี้อาจารย์จะขออนุญาตตรวจดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ก่อนที่พวกท่านจะเข้าสู่เนื้อหาใจความของคำทำนายอาจารย์ขออนุญาตให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นค่าครูหรือเป็นกำลังใจให้อาจารย์สุเมธบ้านสุวรรณบัญชาด้วยอาจารย์ขออนุญาตนะขออนุญาตในการอธิษฐานจิตแล้วก็อธิษฐานกับไพ่ตรวจดวงชะตาเพื่อทำนายให้กับผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนั่นเอง ผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์คำทำนายดวงของท่านจากคำแนะนำหรือบอกกล่าวของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณในวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามีเนื้อหาใจความดังนี้ในเดือนนี้เป็นเดือนที่พวกท่านจำเป็นจะต้องใช้เหตุผลใช้ความเป็นคนดีหรือเป็นคนที่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานเพื่อทำให้งานสำเร็จลุล่วงนั่นเองเพราะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าการมีเหตุผลของท่านการเป็นคนดีที่รับผิดชอบเนื้องานของพวกท่านจะทำให้งานที่ว่ายากนี้สำเร็จลุล่วงไปได้อาจารย์มองเป็นแบบนั้นนะแล้วก็อาจารย์ก็อยากให้พวกท่านใช้กำลังความสามารถของพวกท่านให้อย่างเต็มที่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการก็ดีผู้ที่เป็นพนักงานบริษัทก็ดีเพราะว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้นี่ถือว่าเป็นโบนัสหรือกำไรด้วยอาจารย์ก็อยากให้พวกท่านใช้เหตุผลในการทำงานให้มากแล้วก็ทำงานเกินความสามารถในลักษณะของการรับผิดชอบเนื้องานด้วยแค่ระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เราโหมงานเป็นใช้ได้พักผ่อนให้เพียงพอก็พอในเรื่องของการเงิน เดือนนี้เป็นเดือนที่พวกท่านสนใจเรื่องการเงินหรือรายจ่ายเป็นพิเศษมันจะมีความอยากไปนู่นไปนี่มีความอยากใช้เงินแล้วก็มีความอยากเก็บเงินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความสับสนเป็นความรู้สึกไม่สอดคล้องทางด้านอารมณ์ในลักษณะของทั้งอยากใช้ทั้งอยากเก็บรวมกันแต่อาจารย์เชื่อว่าพวกท่านรับมือได้ครับหรือพวกท่านสามารถบริหารจัดการงบการเงินของพวกท่านได้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่พวกท่านมีความรับผิดชอบสูงขึ้นมาอย่างที่อาจารย์บอกไปข้างต้นว่าต้องใช้เหตุผลในการทำงานการใช้จ่ายด้วยผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ในต้นเดือนกรกฎาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ทดสอบฝีมือทดสอบในเรื่องของการใช้เหตุและผลเลยในทุกๆเรื่องแม้กระทั่งเรื่องของความรักเองนี่สำหรับผู้ที่กำลังอยากมีแฟนหรือผู้ที่กำลังโสดอยู่เนี่ยก็เป็นเดือนที่พวกท่านจะต้องมุมานะหรือพยายามหมั่นเที่ยวหาคนที่เราอยากจะชอบพอหรืออยากจะคบหาดูใจกับเขาด้วยมันเป็นการหมั่นทำความรู้จักหมั่นแนะนำตัวนั่นเองพยายามอย่าใช้รายจ่ายในเรื่องนี้จนมากเกินไปท่านพ่อแนะนำแบบนี้แล้วก็ห้ามหึงหวงกันในคนที่มีคู่ครองหรือคนที่เป็นแฟนกันด้วยเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่พวกท่านต้องใช้เหตุและผลในทุกๆเรื่องด้วยกันแต่จะมีสิ่งหนึ่งสำหรับคนที่มีคู่ครองหรือมีคู่สมรสอยู่เดือนนี้มีเกณฑ์นะมีเกณฑ์ที่พวกท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีลูกผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์คนไหนที่อยากจะมีบุตรมีลูกเดือนนี้ช่วง หนึ่งถึงสิบห้า นี่ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีเป็นช่วงที่พวกท่านสามารถ control หรือควบคุมให้มีโอกาสมีลูกกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่ยังไม่มีลูกหรือยังไม่สามารถมีลูกได้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่พวกท่านควรจะปรึกษาแพทย์เลยแล้วก็ใช้วิธีทางการแพทย์เข้ามาส่งเสริมในพื้นดวงด้วยเพื่อให้มีโอกาสได้รับข่าวดีเรื่องบุตรหลานไวๆอาจารย์บอกไว้ประมาณนี้เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ทดสอบฝีมือนะครับของผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของภาวะจิตใจการใช้เหตุผลการตัดสินใจด้วยเหตุผลในทุกๆด้านทุกๆเรื่องด้วยกันก็อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้อีกแล้วก็วิธีการทำบุญเสริมหรือการทำบุญเพื่อเสริมดวงในผู้ที่เกิดลัคนาราศีสิงห์เดือนกรกฎาคมช่วงต้นเดือนนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำให้พยายามนั่งสมาธิทำให้ได้บ่อยๆครับครั้งละห้านาทีก็ได้แต่ทำต่อเนื่องกันทุกๆวันเพื่อให้เกิดการตัดสินใจที่มั่นคงและเป็นการตัดสินใจที่มองเห็นในเรื่องของผลดีผลเสียได้เร็วขึ้นด้วยแล้วก็การไหว้พระเสริมดวงการทำบุญเสริมดวงก็แนะนำให้ไปปล่อยปลานะครับปล่อยปลาตามกำลังวันของเราก็ได้หรือปล่อยปลาตามความเหมาะสมในเรื่องของทุนทรัพย์เราด้วยก็ได้พยายามดูเป็นปลาหน้าเขียงนะปลาที่เขากำลังจะฆ่าเพื่อทำอาหารเพื่อให้ปล่อยแล้วมีอานิสงส์หรือผลบุญที่ค่อนข้างชัดเจนและเป็นผลบุญที่ดีด้วยปล่อยเพื่ออะไรปล่อยเพื่อให้เกิดความไหลลื่นของดวงชะตา เกิดความลื่นไหลของหน้าที่การงานการใช้เงินหรือการหาเงินได้คล่องแคล่วมากขึ้นแล้วก็เป็นการเสริมดวงเสริมฐานบุญเราด้วยการปล่อยปลาถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีในวิธีหนึ่งแล้วก็อย่าลืมเรื่องของการนั่งสมาธิและถ้าเป็นไปได้ก็ให้สวดมนต์พระคาถาชินบัญชรด้วยเพื่อเป็นการเสริมบารมีเสริมดวงของเราไปแล้วก็แนบไปเป็นคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำด้วยเพื่อเป็นการเสริมความหมายในเรื่องของการมีทั้งความดีและมีทั้งเงินทองด้วยอ่ะอันนี้คือคำแนะนำของท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณที่บอกกล่าวผ่านอาจารย์มาประสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกคนทุกท่านนะที่ได้รับฟังรับชมคลิปนี้ของอาจารย์อยู่ก็ขอให้พวกท่านช่วยกันกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้อาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานบ้านสุวรรณบัญชาและเป็นการบอกบุญหรืออนุโมทนาบุญร่วมกันเพื่อให้คนอื่นได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ไปด้วยกันแล้วก็ขอเป็นตัวแทนท่านพ่อท้าวเวสสุวรรณในการอวยพรอวยชัยให้กับทุกคนทุกท่านเลยที่ดูคลิปนี้อยู่จนถึงตอนนี้ขอให้โชคลาภจงบังเกิดขอให้มีซึ่งเงินทองนมามีมามหาราภาขอให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตขอให้มีแต่โชคมีแต่โชคมีแต่โชครวยรับทรัพย์ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ